บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา จะเดินต่อไป
สวัสดีครับพบกับผมประยุทธ์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม7 วัน 6 โมงเย็น ผมจะมารายงานเรื่องเขื่อนสิริกิติ์นะครับผม ที่น้ำไม่เพียงพอต่อในการดำรงชีพของชาวนาไทย <laughs> ทำให้ชาวนาไทยต้องเดือดร้อน ทำให้ผมต้องทนไม่ไหวต้องออกมาพูด นะครับผม ในการ ปล่อยน้ำครั้งนี้มันปล่อยน้ำแบบไม่ถูกระบบ นะครับผม เลยให้ผมต้องมาพูด <coughs> ผมก็จะถือสโลแกนของประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ ประเทศไทยมั่นคงประชาชนคุ้มคั่งและยั่งยืน จะใช้กฎมาตรา 212 224 236 248 จนถึงแม่ 11 ครับขอบคุณครับ
เราจะทำตามสัญญา